ความเจริญรุ่งเรืองของคาร์ราเกอร์ผู้ที่เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกการเป็นกูรูชื่อดังของสกายสปอร์ตที่ได้ออกมาเป็นเออร์ลิง ฮาลันด์ดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ ซิตี้มีความหลากหลายที่น่าทึ่งทั้งในเรื่องของการทำประตูที่ได้รับการยอมรับอย่างลึกซึ้งทั้งในนามสโมสรและทีมชาติทำให้คาร์ราเกอร์ถึงกับออกมาเปิดใจในรายการว่าผมคิดว่าเขาคือนักเตะที่ทำประตูได้ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาในวงการฟุตบอลอังกฤษผมจำจิมมี่กรีฟ ดิกซี่ดีนและนักเตะคนอื่นๆจากเมื่อหลายปีก่อนไม่ได้เลยทำให้ผู้คนต่างๆตกใจและสนใจทั้งในเรื่องของการทำประตูที่ได้รับการยอมรับอย่างลึกซึ้งทั้งในนามสโมสรและทีมชาติทำให้คาร์ราเกอร์ถึงกับออกมาเปิดใจในรายการว่าผมนึกถึงแกรี่ ลินิเกอร์ อลัน เชียเรอร์ แฮร์รี่ เคนและเอียนรัตที่ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมแต่สิ่งที่เราเห็นจากฮาลันด์คือมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่าลืมว่าแมนซิตี้เคยมีเซคิโอ อเกวโรซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นมาแต่ฮาลันด์ต่างจากอเกวโรโดยสิ้นเชิงเขาเก่งที่สุดคาร์ราเกอร์กล่าวทำให้ผู้คนต่างๆตกใจและสนใจทั้งในเรื่องของการทำประตูที่ได้รับการยอมรับอย่างลึกซึ้งทั้งในนามสโมสรและทีมชาติทำให้คาร์ราเกอร์ถึงกับออกมาเปิดใจในรายการว่าผมคิดว่าเขาคือนักเตะที่ทำประตูได้ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาในวงการฟุตบอล